นี่ครับผมสวยๆเลยครับผมนี่ครับ ตะเพียนขาวครับผม มาแล้วครับผมนี่ครับปลาแปลกครับ นี่ครับปลาสร้อยครับผมดูตัวครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผม อยากโชว์ครับอยากโชว์ครับนี่ครับ สวัสดีครับผมเจอกันอีกเช่นเคยนะครับห่างหายไปนานนะครับ กับช่อง J.boyfishing นะครับวันนี้ครับยามเย็นครับผม5 โมงกว่าแล้วครับออกมาตกปลาตะเพียนครับนี่ครับคลองชลประทานนะครับยาวๆเลยครับผม น้ำก็ ไม่ขุ่นนะครับใสๆนะครับเดี๋ยวมาชมกันนะครับว่าจะมีตัวหรือเปล่าครับมีนานา FC นะครับทักมาบอกว่ารอชมตก คลิปตกตะเพียนคลองชลอยู่นะครับจัดให้ครับผม หากับข้าวครับช่วงเย็นครับผมนี่ครับ วันนี้เอาเบ็ดมาครับระยะ 5.4 นะครับ ก็มีทุ่นนะครับเหมือนเดิมครับผมลูกหมุนนะถ่วงให้เหยื่อลงน้ำเร็วหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นน้ำไหลนะครับเบ็ดเบอร์ 0.3 นะครับ ก็ <coughs> นี่ครับเหยื่อ อาหารเม็ดครับแช่น้ำแล้วก็ เอาออกเลยนะครับแค่หมาดๆพอนะครับก็ ดูอาหารผมครับ สีสันไม่ค่อยสวยอะไรนะครับเพราะว่าเก็บไว้นานมากไม่ได้ตกมาหลายเดือนแล้วนะครับผมช่วงนี้มีกีฬานะครับพาเด็กๆไปแข่งนะครับโอเคครับเดี๋ยวรอชมครับผม เดี๋ยวรอชมแต้มแรกครับ มีตัวอยู่นะครับผมปลา ได้เรื่องอยู่ครับแต่เดี๋ยวดูกันนะครับว่า จะไซส์สวยหรือเปล่านะครับเดี๋ยวรอชมครับ เหมือนเดิมนะครับเราจะปล่อยเลาะชายๆนะครับ ปลาจะวิ่งเย็นๆนะครับแดดเหลืองๆอย่างนี้นะครับปลาเขาจะวิ่งเลาะอยู่ในชายนะครับ เดี๋ยวรอชม นี่ครับผม มาแล้วครับตะเพียนแดงครับผมไซส์ก็สวยๆนะครับคลองชลนะครับ ยังไม่ถึงกับใหญ่มากครับเดี๋ยวต้องมีใหญ่กว่านี้ครับเดี๋ยวรอชมครับผม โอเค นี่ครับผมอาหารนะครับบีบเข้ากับตัวเบ็ดนะครับแล้วเดี๋ยวตกเลยครับ <coughs> เดี๋ยวรอชมครับผม ปล่อยไหลไปนะครับ มีตัวโดนแน่ครับ นี่ครับผมสวยๆเลยครับผมนี่ครับ ตะเพียนขาวครับผม <coughs> เห็นไหมครับไซส์ดีครับผมริมคลองชลประทานนะครับยามเย็นอย่างนี้นะครับแดดเหลืองๆนะครับ เจอเหยื่อวิ่งโฉบเลยครับผมนี่ครับสวยงามครับ เข้ากล้องกี่ตัวสองตัวนะตัวเองเนาะ ตัวได้ดีวะ มาแล้วครับผมนี่ครับปลาแปลกครับ นี่ครับปลาสร้อยครับผมดูตัวครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผม อยากโชว์ครับอยากโชว์ครับนี่ครับ ปลาสร้อยอะไรครับใครรู้จักบอกผมทีนะครับผมนี่ครับโหไซส์สวยนะครับนี่ครับเต็มมือครับ โหนี่ครับ นี่ครับดูไซส์ครับ โหไซส์สวยนะครับปากฉีกครับผมมันดิ้นนะครับตัวมันใหญ่ครับอ้วนตึกเลยครับดูท้องครับ สวยครับ อ่ะครับผมขยับมาจุดนี้นะครับจุดที่2นะครับเดี๋ยวมาชมกันนะครับว่า จะมีตัวให้เห็นอีกหรือเปล่านะครับเย็นแล้วครับผม ก็มีวิ่งเล่นน้ำอยู่นะครับเดี๋ยวรอชมครับผม โอเค รอชมนะครับ เหยื่อไม่ค่อยดีครับวันนี้ครับลงน้ำมันละลายหมดเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นเหยื่อเก่านะครับผมเก็บไว้นานจัดมันขึ้นราครับ พอโดนน้ำแล้วมันไม่ดีครับมันไม่เหนียวครับ
แตงโยนเหรอ โยนเมื่อไหร่วะ
โอเครอชมครับ นี่ครับ นี่ครับผม เดินไม่ถึง5 ก้าวครับโดนแล้วครับผม เมื่อกี้วัดป่าขึ้นมานะครับโทรศัพท์เด้งครับผมข้อมูลเต็มครับ เดี๋ยวขออีกสักตัวนะครับไปแล้วครับผม มืดแล้วครับมืดไวมากครับ เดี๋ยวรอชมครับ นี่ครับโอ้โห มาอีกแล้วครับนี่ครับ สวยๆครับ อ่ะ โอเคครับผมก็ พอสมควรนะครับ กับเวลาเกือบเกือบชั่วโมงนะครับ มืดไวมากครับเนี่ย ในกล้องนี่มันสว่างหน่อยนะครับแต่คือรอบนอกนี่คือมืดแล้วครับไฟ ตลอดทางครับเปิดหมดแล้วครับผม เสียดายครับ ก็ ปลายังชุมเหมือนเดิมนะครับคลองชลประทานข้างทางรถวิ่งไปวิ่งมาอย่างนี้นะครับก็พอได้ครับนี่ครับเดี๋ยวให้ดูครับ นี่ครับผม ใสสวยๆครับมีตะเพียนขาวด้วยนะครับ ก็พอได้กับข้าวนะครับ พอได้กับข้าวเย็นนะครับออกมา ให้รู้ว่ายังอยู่นะครับยังไม่ได้ไปไหนนะครับแต่แค่ไม่มีเวลาตกแค่นั้นเองนะครับปลายังชุมและเยอะอยู่เหมือนเดิมนะครับถ้าใครอยู่แถวนี้ที่ผมอยู่ก็ มาตก กันได้นะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ